แย่พบกับน้องแป้งอีกแล้วนะคะ ที่ฟอร์ดสาขากัลปพฤกษ์นะคะ วันนี้เจ้าด้านหลังของน้องแป้งก็เป็น RangerStormtrak นะคะ เตรียมส่งมอบให้ลูกค้าวันที่ 7 นะคะ ตัวนี้จะราคาเจ้าตัวน้อง 1,289,000 บาท เป็น Stormtrak 4x2 นะคะ ที่ยังมีระบบเกียร์ e-shifter พร้อมกับระบบถอยจอดนะคะ ขอบอกว่ามีรถเหลือจำนวนจำกัดแล้วนะคะ ที่ส่วนลด 100,000 บาทนะคะ วันนี้ลูกค้าแจ้งว่าไม่เอาส่วนลดแต่ขอชุดแต่งทั้งหมดน้องแป้งก็จัดให้หล่อแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าของน้องแป้งนี่เลย เจ้า Victor V2 นะคะ เป็นดำเงานะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟ matrix แล้วนะคะ matrix แล้วค่ะ มาด้านล่างนี่นะคะ สีดำเงาเช่นกันตัดกับสีขาวได้ดุดำมากหล่อสุดยอดเลย ตัวนี้จะว้าวเซ็นเซอร์ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เซ็นเซอร์จะมีทั้งหมด 6 จุดนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็มาพร้อมกับกล้อง 360 องศาด้วยนะคะ มาดูด้านข้างค่ะ ว่าจะหล่อยังไง ด้านข้างนะคะ เอกลักษณ์ของเจ้าตัว Victor V2 ดำเงานะคะ จะเป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วสีดำเงาหล่อแบบนี้เลยนะคะ ทรงเหลี่ยมไม่ทรงกลมนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะไฮโซแบบเหลี่ยมๆใช่ไหม มาต่อด้านล่างเลยนี่ เอกลักษณ์ของเจ้าตัวยาง ตัวยางตัวนี้ไม่ธรรมดานะคะ เป็นยางโตโยนะคะ สเปคยางก็คือ 275/55R20 แล้วก็รองรับด้วยล้อแม็กหล่อแบบนี้เลย ขอบอกว่าแม็กยี่ห้อนี้นะคะ ใครใส่ได้ใครใส่ดีนะคะ เป็นยี่ห้อ The Oasis นะคะ ที่มาจากโรงงานโดยตรงเลย จะเป็นรุ่นจิวรี่นะคะ รับประกัน 5 ปีนะคะ ขับไปขับมาสีลอกสีหลุด โรงงานรับประกันอีก 3 ปีนะคะ นอกจากเกิดอุบัติเหตุโรงงานไม่รับประกันนะคะ เขาบอกว่า สุดยอดหล่อแถมยังมีรับประกันด้วยนะคะ ขับได้เลย คงทนแข็งแรงมาก สายลุยต้องมี The Oasis นะคะ ด้านบนราวหลังคาของเราจะแตกต่างจากเจ้าตัว Wildtrak ที่น้องแป้งบอก รอบที่แล้วนะคะว่ามันสามารถปรับระดับได้นะคะ สามารถทำเป็น rack หลังคานอนกลางเต็นท์ได้เลยนะคะ ในป่าในเขานะคะ ส่วนนี้เลยลากเลยค่ะ จะตัดเหล็กจะลากจะเลยนะ ขนเหล็กขนไม้ขนอะไรลากเลยค่ะ ลากไม้สุดใช้งานง่ายผู้หญิงได้ มือเดียวก็ลากได้เห็นไหมคะ เบามาก แต่ใช้งานได้แข็งแรงค่ะ ส่วนด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายเป็นรมดำนะคะ จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 6 จุดเหมือนกันนะคะ มีด้านหลัง 2 ด้านข้าง 2 แล้วก็ ด้านข้างตรงนี้อีก 2 นะคะ ก็ เอกลักษณ์ของเราด้านท้ายนี่ กันชนเขาบอกว่าแข็งแรงมาก Outlander นะคะ เกรดพรีเมียมเลยเขาบอกว่า รุ่นนี้เอ้ยไม่ใช่ กันชนแท่งนี้นะคะ ราคาเกือบ 20,000นะน้องแป้งขอบอก ไม่ได้แถมแบบเกรดก๊อกแก๊กให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าอยากได้สายลุยสาย offroad แป้งก็จัดให้นะ ไม่หลอกไม่ลวงลูกค้าด้วยนะคะ มาต่อด้านนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปไหน นี่ด้วยความเป็นห่วงเป็นไง เปิดฝาเปิดกระโปรงท้ายปกติจะแบบว่า ไม่มีแบบ เป็นไง ใส่โช้คให้ลูกค้าด้วย ค่อยๆ slope เบาใช้งานง่าย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ด้วยความเป็นห่วง เขาบอกว่าน้องแป้งนี่ให้ทุกอย่างเลย เป็นห่วงลูกค้าจริงอยากให้อยากให้นะคะ ก็วันนี้น้องแป้งไม่มีอะไรมาก รอส่งมอบคันนี้วันที่ 7 นะคะ แล้วมาเจอกันวันที่ 7 เดี๋ยวน้องแป้งจะมารีวิวการส่งมอบลูกค้าอีกทีนึงนะคะ ก็ท่านใดสนใจนะคะเจ้า Stormtrak 1,289,000 บาทนะคะ มีรถจำนวนจำกัดเหลือไม่ถึง 5 คันนะคะ ที่ยังมีเกียร์ e-shifter ที่ยังไม่ตัดระบบถอยจอดออกไปนะคะเขาบอกว่าให้รีบทักให้รีบโทรตามเบอร์ด้านล่างนี้นะคะ 0949692466 โทรมาเหอะ อย่าโทรเล่นนะคะ โทรมาจอง 0949692466 แล้วมาหาน้องแป้งที่ฟอร์ดสาขากัลปพฤกษ์นะคะ ไปสาขาอื่นไม่เจอส่วนลดเด็ดๆแบบนี้นะบอกเลย วันนี้เหนื่อยแล้ว ร้อนแล้ว ขอกลับบ้านก่อนเย็นแล้วด้วย บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ